กะเพราหมูหมึกกั้งแฮ่ กะเพราหมูหมึกกุ้งแฮ่ กะเพราหมูหมึกกุ้งแฮ่ ถูกแล้ว <laughs> กล้าเล่นคักเนาะข่อย เอา นั่นล่ะจ้าพี่น้อง มา มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งกะเพราหมูหมึกกุ้งจ้า อันดับแรกเนาะค่ะ เฮาก็เอาบักพริกกระเทียมเนาะที่เฮาตำเอาไว้นะจ้า ไปผัดใส่น้ำมันจ้า ผัดจนว่าเฮาจามซิดๆๆ พู้นล่ะเนาะจ้าพี่น้อง เฮาก็จั่งค่อยเอาหมูบดลงไปจ้า อันนี้หมูบดได้มาจากห้างสีเขียวเด้อจ้าพี่น้อง เพิ่นละบดตอนน้อยคักแน่เนาะจ้า นั่นล่ะจ้า ผัดหมูไปจนว่าสุกประมาณ 70-80% เฮาก็ปรุงรสชาติจ้า ใส่รสดี ผงชูรส น้ำตาลจ้า ซอสหอย แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวจ้าพี่น้อง แล้วเฮาก็จั่งค่อยใส่ปลาหมึกกับกุ้งลงไปเนาะจ้า เอา เป็นหยังคือบ่ผัดใส่พร้อมกันเลย ก็ย้อนว่าปลาหมึกกับกุ้งนี่มันสุกเร็วจ้า เฮาก็เลยต้องใส่ทีหลังเนาะจ้า เฮาก็ผัดต่อละจ้า บัดตาทีนี้คนให้มันเข้ากัน ให้มันเข้าเนื้อเข้ารสเข้าชาติจ้า เฮาก็ซิมรสชาติตามที่เฮาต้องการแล้วเนาะจ้า เฮาก็จั่งเอาผัดกะเพราลงไป พอเอาผัดกะเพราลงไปแล้ว เฮาก็ปิดแก๊สแล้วก็คนต่ออีกจักหน่อย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้า ผัดแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย กุ้งก็เป็นโตงามดีอยู่ดอก บัดแต่ปลาหมึกข่อยนั่นติ หดเหลือตอนท่อปลายนิ้วก้อยนี่จ้า กะหั้นละจ้า มื้อนี้ก็ขอฝากคลิปเอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เด้อ